Salmon Podcast มันสดอร่อย
สวัสดีครับ ผมยศพันธพงศ์
ผมธัญวัฒน์อิพภูดม
ร่วมกับไปรษณีย์ไทยขอเสนอ
Untitled Case Mission Possible
Mission Possible สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Untitled Case Mission Possible episode ที่ 6 ครับผม
ครับ คิดว่าเราคงไม่ต้องอธิบายรายการอะไรเยอะแล้ว
ต้องอธิบายอย่างน้อยต้องอธิบายนิดนึงว่า อันเนี้ยมันคือรายการที่เรา Untitled Case กับ Salmon เนี่ยไป X กับ Thailand Post หรือว่าไปรษณีย์ไทย
ครับผม
แต่คอนเซปต์เนี่ยคิดว่าคงไม่ต้องอธิบายเยอะแล้วล่ะ ก็เรื่องกับการส่ง
การส่งเรื่องราวระหว่างการส่งของอย่างนั้นแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ครับ
วันนี้ก็เป็นคิวของ ผมพูดเล่นพี่ทัน <laughs>
ครับ เรื่องของเราเนี่ย เราชวนยศคุยอย่างนี้ก่อนว่าสมมติว่า ยศมีเงินประมาณ100 ล้าน10 ล้าน
อืม อืม
สมมุตินะสมมุติ
อืมอืมผมไม่อยู่นี่ละ
และ <laughs> แล้วต้องเบิกมันออกมาจากแบงค์
อ่าอ่า
แล้วเดินทางพร้อมกระเป๋าเดินทาง1ใบพร้อมเงินจำนวนเนี้ย
อ่า อ่า
เพื่อไปต่างประเทศอ่ะเป็นยศ จะสบายใจปะ
ไม่เลย ไม่มีทาง มันจะเป็นทริปที่แบบ เครียดที่สุด
เครียดเหรอ
เครียดมากว่าแบบเราจะโดนขโมยไหม เราจะสามารถลำเลียงมันไปได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่า
จะมีใครแบบมาขโมยมาดักรอเราระหว่างทางหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออเออเออ
เรื่องของเราวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้แหละคือว่า
อ่าฮะ
เราจะเล่าเกี่ยวกับภารกิจการส่งเงินสด
อ่า
กว่า 2.6 ล้านปอนด์
อ่าฮะ
ในอดีตนะ
อ่า
ถ้านับเป็นไทยก็ประมาณ200กว่าล้านบาท
เออแล้วนี่ยังไม่ได้นับเงินเฟ้อหรือว่าอะไรพวกนี้อีกป่ะ
ใช่ยังไม่นับเงินเฟ้ออีก
อืม
ของขบวนรถไฟจากเมืองกลาสโกว์ในสกอตแลนด์นะครับสู่ลอนดอนในอังกฤษ
อืม ครับ
แล้วก็นำมาสู่เหตุการณ์ เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ปล้นเงินครั้งใหญ่ที่สุดใน
อ่า
สหราชอาณาจักรเลยก็ว่าได้
อ่าอ่า
คือย้อนกลับไปในวันที่7สิงหาคมปี1963มายศ
ครับ
มีชายชื่อว่าคุณแจ็คมิลส์เนี่ยคุณแจ็คเนี่ยเขาทำงานเป็นพนักงานขับรถไฟ
อืม
ก็ออกมาทำงานตามปกติแหละเนาะ หน้าที่ของเขาคือว่าต้องขับรถไฟออกจากสถานีกลาสโกว์เซ็นทรัลในกลาสโกว์สกอตแลนด์ครับ
อืม
โดยมีปลายทางอยู่ที่เมืองยูสตันในลอนดอน
อืม
อย่างไรก็ตามอ่ะขบวนรถไฟขบวนนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอยู่ที่ว่า ไม่ได้ขนแค่คนจากสกอตแลนด์มาลอนดอนเว้ย
ครับ
แต่ว่ายังขนจดหมายขนพัสดุและรวมถึงเงินสดอีกประมาณ 2,60,000 ปอนด์อีกด้วย
อืม
โดยปกติแล้วเนี่ยรถไฟขบวนเนี่ยหรือขบวนแบบนี้ยศมันจะไม่ได้ขนเงินจำนวนเยอะขนาดนี้เท่าไหร่เว้ย
อ่า
แต่ด้วยความที่ว่าในวันนี้ที่ต้องขนส่งเงินเนี่ยมันเป็น วันหลังจากวันหยุดพิเศษพอดี
อ่าฮะ
ซึ่งวันหยุดยาวหรือวันหยุดพิเศษเนี่ยผู้คนก็จะไปจับจ่ายใช้สอยมันมีเงินหมุนเวียนในระบบเยอะ
อ่า เออเออเออ
เพราะฉะนั้นเงินในรถไฟขบวนนี้ก็เลยเยอะตามเว้ย
เออก็คือวันอู้ฟู่
<laughs> วันอู้ฟู่ใช่
เออ
เข้าใจว่าจำนวนเงินในขบวนรถไฟในวันนี้ครับมันมากกว่าปกติหลายเท่าตัวเลยอ่ะ
ครับ
โดยเงินส่วนใหญ่ก็จะมาจากแบงก์ต่างๆอะไรเนาะแล้วก็ถูกเก็บเอาไว้ในถุง แล้วก็วางมาอยู่บนโบกี้รถไฟอีกรอบหนึ่งครับรถไฟที่คุณแจ็คมิลส์เนี่ยต้องรับผิดชอบเนี่ยมันเป็นรถไฟแบบขบวนดีเซล
อา
ซึ่ง มันไม่เหมือนแบบทุกวันนี้อ่ะ
อาๆๆ
ที่มันมีหัวจักร
อา
แล้วก็มีแบบที่สามารถต่อกันระหว่างโบกี้โบกี้อะไรเงี้ยครับ
อาๆๆๆ
โดยที่รถไฟเนี่ยขบวนนี้ครับมีตู้รถไฟทั้งหมด12ตู้ด้วยกันยศ
ครับ
โดยที่ตู้ขนเงินสดเนี่ยจะอยู่ตู้ถัดไปจากหัวขบวนเลยเว้ย
โอ้โฮตัวที่2เลยเหรอ
ใช่
อา
หัวขบวนเลย ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ดูแลตู้นี้อยู่ไม่เยอะมากเท่าไหร่เนาะ
ครับ
โดยชื่อของตู้เนี่ยมันถูกตั้งว่า HVP
อืม
ย่อมาจาก High Value Package
อือฮึ
คือชัดเจนมากว่าแพ็กเกจนี้มีมูลค่าสูงอ่ะ
แล้วทำไมมีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่ไม่มากเท่าไรล่ะ
เราไม่แน่ใจเหมือนกันคือขาดแคลนวันหยุดหรือเปล่า
อาจจะแบบหละหลวมหรือเปล่าหรือว่าประมาทหรือเปล่าอะไรมั้ง
ก็เป็นไปได้ใช่ พอรถไฟขบวนนี้ครับได้เคลื่อนที่ออกจากสถานีในกลาสโกว์ในสกอตแลนด์นะครับ มันก็เดินทางต่อไปอย่างปกติอย่างราบรื่นแหละครับยศ
ครับ
กระทั่งรถไฟวิ่งมาถึงจุดที่มีสัญญาณไฟในบริเวณชานเมืองเลตันบัสซาร์ด
อืม
ตอนนั้นเนี่ยก็ประมาณ 3:00 นแล้วซึ่งแจ็คที่เป็นคนขับรถไฟก็เห็นว่าสัญญาณไฟที่อยู่ตรงหน้าตัวเองยศ
อืม
มันไม่ได้ขึ้นสีเขียว
อา
มันก็คือแดง
อะฮะ
แต่ปัญหาคือว่ามันแดงนานกว่าปกติเว้ย
อา
พอเห็นสัญญาณเช่นนี้ครับแจ็คก็ตัดสินใจหยุดรถไฟขบวนนั้นทันที
อืม
อาจจะเพราะว่าเขาคิดว่าอ่ะถึงแม้มันจะนานน่ะแต่ก็ต้องทำตามกฎแหละอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างทางหรือเปล่า
อืม ซึ่งก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะในความเห็นผมอะ
ตามกฎอะกฎมันเป็นแบบนั้นนะครับ
เออ
หรือบางทีสัญญาณที่มันแดงนานๆเนี่ยอาจจะบอกได้ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่วิ่งสวนมาก็ได้นะ
อา
เพราะฉะนั้นต้องหยุดก่อนหรือว่าลดความเร็วเพื่อไม่ให้มีการ
ปะทะกันรุนแรง
ปะทะกันแบบรุนแรงเกินไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อย่างนั้นก็ตามครับยศสิ่งที่วิ่งเข้ามาหารถไฟขบวนนี้มันไม่ใช่รถไฟเว้ย
อา
มันกลับเป็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง
อะฮะ
ที่วิ่งออกมาจากข้างทางรถไฟอ่ะ
อาๆ
แล้วขึ้นมาที่ขบวนรถไฟนี้เว้ย
อา
พูดว่าชาวบ้านก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าคือเป็นชายฉกรรจ์
อา
ตัวใหญ่ๆหลายคนใส่เสื้อผ้าเหมือนกับทหาร
อืม
พวกเขาแบบเหมือนจะซุ่มอยู่ข้างทางมานานแล้วอ่ะแล้วพอรถไฟหยุดปุ๊บก็เข้ามาโจมตีรถไฟเลยเนาะ
อืม
พอขึ้นมาถึงห้องคนขับครับซึ่งเป็นห้องที่แจ็คกับผู้ช่วยเขาอยู่อ่ะ คนเหล่านี้ก็ทำร้ายร่างกายแจ็คจนแบบเหมือนบาดเจ็บก็ต้องแบบนอนไปกองกับพื้นที่ห้องคนขับไปครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันก็มีคนร้ายอีกกลุ่มหนึ่งมาด้วยกันนี่แหละ วิ่งขึ้นไปยังตู้รถไฟที่ขนเงิน พวกเขาทำร้ายเจ้าหน้าที่บนนั้นด้วยเข้าใจว่าอย่างที่เราบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่เยอะมากอาจจะไม่ถึง10คนด้วยซ้ำไปอ่ะ
อา อืม
ก่อนที่จะสอดส่องคอยควบคุมสถานการณ์ทั้งขบวน หน้าและก็ขบวนที่เป็นขนเงินเนาะ
อืม
ทุกอย่างอ่ะทำเหมือนกับว่ามันมีการวางแผนมาแล้วว่าเอ้ยพวกแกกลุ่มนี้ไปข้างหน้าพวกฉันมาที่ตู้ขนเงิน
อืม อืม
เล่ามาถึงตรงนี้ครับเห็นในภาพได้ว่าการ จะทำแบบนี้มันคือการปล้นรถไฟแหละ
อา
และมันคือการปล้นรถไฟที่แบบ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆน่ะ
เออดูมีการวางแผนมาแล้ว
ใช่แล้วมีกำลังคนขนาดเนี้ยแปลว่ามันมีการคิดมาแล้วอย่างดีว่าต้องทำอะไรบ้างต่อจากนี้ครับ
เออๆ อืม
ตัดภาพมาที่ตัวบนรถไฟเนาะบนขบวนหน้ารถไฟที่แจ็คอยู่ครับ เขาบอกว่ามันมีหนึ่งในคนร้ายเว้ยที่เป็นชายฉกรรจ์เนี่ย ใช้อุปกรณ์ตัดเหล็กอะ
อา
ไปตัดจุดเชื่อมระหว่างขบวนที่เป็นขนเงินกับขบวนทั่วไปออกจากกันเว้ย
ครับ อะฮะ
ตอนเนี้ยรถไฟที่ยาวๆเนี่ยเหลือกลายเป็น2ขบวนแล้ว
ก็คือมีคนขับอยู่ตรงนี้
คนขับขนเงินขบวนนึงข้างหลังคือถูกทิ้งไปอีกขบวนนึงอ่ะ
เออ เออ อาๆ
แต่มันยังจอดนิ่งๆอยู่นะ
อืม
นอกจากนี้ครับก็มี คนคนหนึ่งที่วิ่งขึ้นมาในตู้ขับรถไฟห้องขับรถไฟอ่ะ แล้วเหมือนกับว่าคนคนนี้มีความรู้เชี่ยวชาญด้านการขับรถไฟเว้ย
ครับ
พยายามจะเข้ามาจัดการอุปกรณ์ในการทำให้รถไฟมันวิ่งต่อ
อืม
แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันไปไปมาเขาดันขับไม่ได้เว้ย
อา
เหมือนกับว่าที่เรียนรู้มา
ผิดพลาดทางเทคนิค
กับหน้างานเนี่ยมันคนละเรื่องกัน
เออ เออๆๆๆ
สุดท้ายแล้วปัญหาคือโจรพวกเนี้ยก็เลยไปปลุกเอาคุณแจ็คที่เจ็บอยู่อะแบบเฮ้ยขึ้นมาครับต่อหน่อยคือแบบอาจจะผิดแผนไม่หน่อยอะไรอย่างงี้นะ
อา เออๆๆๆๆเป็นการ hijack เออ
ไอ้แจ็คที่ผิดแผน
อืม
คุณแจ็คก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะคือเข้าใจป่าวว่า ขัดขืนก็ยากอ่ะหรือถ้าไม่ทำตามก็กลัวว่าไอ้คนพวกนี้มันจะแบบเล่นงานถึงตายหรือเปล่าอ่ะ
อือฮึ
คือสถานการณ์ต้องจำยอมไปเนาะก็เข้าใจได้ครับ แจ็คก็ขับรถไฟขบวนเนี่ยที่ถูกตัดขาดจากขบวนทั่วไปออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
เขาขับออกมาอีกระยะหนึ่งครับจนถึงจุดที่เรียกว่าเป็นไบรโกบีชครับ
อืม
ตรงจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่ เป็นสะพานและข้างล่างเนี่ยมันมีทางรถให้มันลอดผ่านได้อะแต่มันไม่สูงมากนะ พอถึงจุดนี้ครับคนร้ายก็บังคับให้แจ็คเนี่ยจอดรถไฟที่ตรงนี้ไว้ หลังจากนั้นเนี่ยก็มี รถคันหนึ่งอ่ะมาจอดข้างๆตรงทางเดินข้างล่างเว้ย
อืม
แล้วก็มีชายนับ10คนที่อยู่ในตู้เนี่ย
อืม
ขนเงินแล้วก็ออกมาจากรถไฟนี้เพื่อขนใส่รถเหล่านี้
อะฮะ
เข้าใจว่ารถที่รออยู่ข้างล่างเนี่ยมันเป็นรถที่แบบเหมือนรถบรรทุกอ่ะ
อา
ที่แบบ
เอาไว้ขนของเยอะๆอะ
เตรียมมาแล้วไว้ขนของเยอะๆอ่ะใช่ ภาพที่เห็นคือว่า มีชายฉกรรจ์เหล่านี้หลายสิบคนครับยืนต่อกันเนี่ย ค่อยๆขนส่งทีละนิดทีละนิดเดี๋ยววะ
อ๋อ ทีละต่อนทีละตอนแบบว่าเป็น step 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 ไปใช่ไหม
ใช่เหมือนเวลาเราเห็นแบบทหารเวลาไปช่วยตอนน้ำท่วมอ่ะ
เออ
เวลาแบบส่งของอ่ะก็จะส่งจากคนที่1ไป2
เออ
3 4 5แบบนั้นเลยแต่คราวนี้มันคือการขนเงินลงมาในรถที่รออยู่แล้วครับ
อืม อืม
พอขนได้ระยะหนึ่งครับผ่านไปประมาณสัก20นาที
ครับ
โจรเหล่านี้ก็สามารถขนเงินได้สำเร็จ
อา
ก่อนที่รถบรรทุกที่จอดรอไว้เนี่ยก็จะขับหนีออกไป
2 ล้านกว่าปอนด์
เยอะมาก
เออ
ไปถึงในเซฟเฮาส์ตัวเอง
ครับ
ส่วนสถานการณ์รถไฟเนี่ยก็เต็มไปด้วยความสับสนมึนงงอ่ะโดยเฉพาะคุณแจ็คกับเพื่อนอ่ะกับผู้ช่วยว่าที่กูเจออะไรอยู่เนี่ย
เออ เออ <chuckles> นี่กูอะไรวะเนี่ยแต่เขารอดชีวิตใช่ไหมแจ็ค
ใช่ เขารอด
เออ
แน่นอนว่าแจ็ครู้อยู่แล้วว่ามันคือการปล้นรถไฟเพื่อเอาเงินจำนวนมากเนี่ยไปใช้ แต่ว่าปัญหาที่ตามมาคือว่า เขาไม่สามารถโทรศัพท์ติดต่อไปหาตำรวจหรือหาสถานีปลายทางได้ครับเพราะว่าเข้าใจว่ามันมีเสาโทรศัพท์อยู่อะ
อืม อืม
แต่พอไปใช้แล้วอะมันโดนตัดสายโทรศัพท์ทิ้งไปแล้วเว้ย
โอ้โฮ
แปลว่ามันเตรียมการไว้แล้วแต่แรกว่าจะตัดสายตรงนี้ทิ้งนะ
เออๆ ครับ
อย่างที่เราบอกว่าโจรกลุ่มเนี้ยมัน วางแผนไว้ดีอะ
อืม
รู้ว่าต้องจุดไหนแบบทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างนอกก็เข้ามารับรู้เรื่องนี้ก็เวลาผ่านไปมาถึงประมาณเกือบ 4:20 น.แล้วอ่ะ
อืม
ซึ่งคนร้ายก็หนีไปหมดแล้วแหละผ่านไปนานมากแล้วครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับพวกโจรก็สามารถเข้าไปถึงในจุดที่เป็น safe house ตัวเองได้เสร็จมันเป็นบ้านหลังนึงที่อยู่ในละแวกไกลๆคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะหลังจากเกิดเหตุนี้ขึ้นมาครับมันก็เป็นข่าวใหญ่ในอังกฤษในเช้าวันรุ่งขึ้นเลยเว้ย
อืมๆ
หนังสือพิมพ์ต่างๆก็ตีข่าวเรื่องนี้เป็นหน้าหนึ่งเต็มหมดเลยว่าเนี่ยมันเกิดการปล้นครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะจากรถไฟขบวนนี้นะ
อา เออ
มีทีวีมาบันทึกภาพต่างๆครับ เรา spoil เพิ่มเติมว่า ทางฝั่งคนร้ายเนี่ยนะเขาวางแผนการปล้นรถไฟครั้งนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วเว้ยยศ
ทำไมถึงรู้อะมันมีหลักฐานเหรอ
เดี๋ยวจะเล่าต่อ
เอ๊ย
คืองานนี้นำโดยหัวหน้าโจรคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็น mastermind เลยชื่อว่าคุณบรูซเลโน
อะฮะ
บรูซเลโนเนี่ยเป็นโจรมาก่อน
จริงๆแค่ชื่อก็ดูร้ายแล้วอะทำไมอะทำไม
ชื่อดูแบบชื่อดูเป็นโจรป่ะ
ชื่อก็ดูแบบ badass อะ
บรูซเลโนเนี่ยเป็นโจรที่ถนัดด้านการโจรกรรมทั้งงานเล็กงานน้อยมีรับจ้างเป็นโจรด้วยนะ
อืม
คือถ้ามีคนสั่งมาว่าอยากไปปล้นอะไรมาบอกเขาเดี๋ยวเขาหาคนไปให้
ครับ อืม
พอมาคราวนี้ครับบรูซเลโนก็ได้บังเอิญได้รับข้อมูลมาจาก เหมือนแบบเพื่อนๆมิตรสหายในวงการโจรนี่แหละว่า
อืมๆๆ
เฮ้ยมันมีขบวนรถไฟขบวนหนึ่งนะที่ขนเงินอยู่
อา ครับ
และความพิเศษคือว่าในวันนี้เวลานี้เนี่ยมันจะมีการขนเงิน ล็อตใหญ่อยู่
อา
คือล็อตจาก holiday อ่ะ
มีการคาดเดาได้ว่าไอ้ล็อตเนี้ยแม่งจะต้องแบบ
ใช่
เป็น reward ที่น่าสนใจ
ใช่ใช่บรูซก็เลยไปรวบรวมเพื่อนมาได้ทั้งหมด17คนครับยศ
โอ้โฮ <chuckles> เพื่อนเยอะเหมือนกันนะ
17คนคือแก๊งเขาเนี่ย
เออ
มีทั้งเป็นนักเลง
เออ
มีทั้งเป็นโจรที่มีหมายจับบ้างไม่มีหมายจับบ้างอยู่ในอังกฤษอยู่เนี่ยก็ไปรวบรวมมาเป็นทีมตัวเอง
ครับ
ส่วนเรื่องสัญญาณรถไฟเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทีมของบรูซเรโนเนี่ย วางแผนไว้อยู่แล้ว
อืม
เขาวางแผนไว้อย่างนี้ว่า จะ หาคนร้ายคนหนึ่งเพื่อนตัวเองนี่แหละ
อืม
คนหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญด้านสัญญาณรถไฟเว้ย
อา
รีบมาดัดแปลงสัญญาณรถไฟในจุดเนี้ย
อา
ให้มันเป็นไฟแดง
เออ
เนี่ยว่าคือเตรียมมาแล้วมีเทคนิชเชียนแล้วอ่ะ
อา
นอกจากนั้นนะครับพอเขาคิดว่าเมื่อขโมยเงินเสร็จแล้วเนี่ยพวกเขาจะไปแอบไปกบดานในบ้านพักหลังหนึ่งในฟาร์มย่านที่เรียกว่าเลเทอร์สเลสครับ
อือฮึ
ซึ่งห่างออกจากรถไฟไปประมาณ45 นาที
โอ้ก็ไกลเหมือนกัน
ไกลเหมือนกันในเวลานั้นด้วยนะ
ครับ
จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยรับรู้เรื่องนี้ตอน 4:20 น.
อืม
ส่วน พอมาถึงแล้วเนี่ยผู้โจรเนี่ยไปไกลแล้วไปถึงเซฟเฮาส์นี้นานมากแล้วเนี่ยแปลว่ายังไงตำรวจก็มาไม่ทันหรอกครับ
อืม
ในบ้านพักหลังนี้ครับโจรทั้งหมดก็ได้นำเงินมากองรวมกันไว้
อา
ตามข้อมูลที่เราไปหามาคือว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีแผนที่ชัดเจนมากเว้ยว่า จะเอาเงินไปทำอะไร
อา
คือวางแผนว่าจะไปปล้นแต่ไม่รู้ว่าปล้นแล้วเนี่ยยังไงต่อ
อา ก็เอาเงินมาก่อน
เอามาก่อน
เอามาให้ได้ก่อน
รวมถึงบรูซเรโนเนี่ยก็บอกด้วยซ้ำไปนะว่าให้อิสระเลยว่าเอ้ยแกพวกเพื่อนๆจะเอาไปทำอะไรก็เอาไปเถอะ
อืมแล้วแบ่งกันไงแฟร์ๆอ้าวเหรอใครหยิบไปเท่าไรก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วแต่เลย แล้วแต่ความสะดวก
เออ
บรรดากลุ่มโจรนะครับก็ใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้อยู่หลายวันยศ
ครับ
พวกเขาก็ขับรถเข้าออกจากบ้านอยู่เรื่อยๆจนมันเป็นที่ผิดสังเกตของคนในย่านนั้นน่ะ
อา
ก็เลยมีการแจ้งตำรวจไปว่าเอ้ยเห็นอะไรแปลกๆอยู่แถวๆนี้นะครับ
อืม
สุดท้ายแล้วครับก็มีตำรวจมาตรวจสอบบ้านหลังนี้จริงๆ
อืม
แต่เข้าใจว่าพวกโจรเนี่ยรู้ทัน
อืม
ก็เลย หนีออกไปหมดแล้ว
อา
แต่ก็หนีไปด้วยการทิ้งอะไรบางอย่างไว้บ้าง
อา
เช่น มันมีการเอาหนังสือพิมพ์เนี่ยมาปิดที่หน้าต่างบ้านทุกบ้านเลยเว้ย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
อืม
นอกจากนี้เนี่ยจะมีหลักฐานเช่นอันนี้คือแปลกมากคือลายนิ้วมือ
อา
ไม่ล้างบ้านไม่ทำอะไรทิ้งเลยนะ ถ้าตำรวจมาตรวจสอบเนี่ยคือลายนิ้วมือเต็มไปหมดเลยเว้ย
เรียกได้ว่าชัดอะเหลือแค่ไปตามจับอะ
ใช่
เออ
ตำรวจก็เลยใช้ลายนิ้วมือนี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นในการสืบสวนต่างๆ
ครับ
ก่อนที่จะค่อยๆจับได้ทีละคนสองคนสุดท้ายก็สามารถจับได้เกือบครบทีมเลยครับ
ครับ
มีเรื่องเล่าว่าโจรบางคนเนี่ยถึงขั้นยอมเข้ามอบตัวเองด้วยซ้ำไปนะ
อืม
หนึ่งในเหตุผลก็คือว่า พวกเขาไม่รู้ว่าจะรับมือกับเงินนี้ยังไงอ่ะ
อาๆ
อย่างที่เราบอกไปว่ารู้ว่าจะปล้นแต่ไม่รู้ว่าแล้วเงินที่ได้มาเนี่ยจะใช้ยังไงต่อ
อืม อืม
จะซ่อนที่ไหนจะใช้แล้วจะโดนตามจับได้ไหมกลัวไปหมดเลยสุดท้ายโอเคมอบตัวแล้วกัน
อือฮึ <chuckles>
หนีไม่ไหวแล้ว
คือไม่ใช่นิสัยโจรนะ
เป็นโจรขี้เกียจอ่ะ
เออเป็นแบบคนที่เป็นโจรก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไรอะไรเงี้ย
หลังจากนั้นนะครับตำรวจก็สามารถทยอยจับคนร้ายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับยศ
ครับ
เมื่อจับได้คนหนึ่งเนี่ยก็ถามหาคนอื่นต่อไปเรื่อยๆ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยมีคนวิเคราะห์ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะโจรเนี่ยเป็นคนที่มาจากแก๊งเดียวกัน
อืม
รวมกันไม่เกิน3แก๊งเพราะฉะนั้นน่ะ มันตามจับไม่ยาก
อามันสาวต่อไปได้เรื่อย
มันสาวต่อไปได้เรื่อยๆสุดท้ายก็ตามจับมาได้เกือบครบทั้งหมดเนาะรวมถึงคนที่เป็นผู้นำอย่างบรูซเลโนเนี่ย
ๆอา
ถึงแม้ว่าเขาจะหนีไปได้อยู่หลายปีเนาะ แต่เขาก็ถูกตำรวจจับได้ที่บ้านพักในปี 1968 หรือราวๆ5ปีหลังจากเกิดเหตุ
ครับ อืม
อย่างไรก็ตามครับมันก็มีเรื่องที่น่าเศร้าว่าตำรวจไม่สามารถทวงเงินคืนจากกลุ่มนี้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะ
อา
มันก็ยังมีเงินที่ยังตามหาไม่เจออยู่เหมือนกันว่าหายไปไหนอะไรเงี้ย
อืม เพราะว่าช่วงก่อนที่แบบจะจับได้เขาก็อาจจะเอาเงินที่ได้ไปใช้นั่นนี่แล้ว
ใช่บางคนก็สารภาพไม่ครบบางคนก็ยังตามจับไม่ได้ก็มีครับ
ครับ
ว่ากันว่าโจรกลุ่มนี้ครับก็เอาเงินไปทิ้งไว้ในที่ลับต่างๆมากมาย
อืม
วิธีการหลักๆคือว่า สำหรับตำรวจนะในการไปหาเงินมาคืนคือว่าประกาศไปเลยว่า เฮ้ยถ้าคุณอยากคืนเงินเนี่ยมาบอกเราบอกแค่ location พอ
อืม
เดี๋ยวเราไปเอาคืนเอง
อาๆๆ
นายไม่ต้องมาก็ได้หรือว่านายหลบเอาก็ได้จะได้รอดตัวไปประนีประนอมแบบเนี้ยอย่างน้อยขอเงินคืนน่ะ
อา ก็คือ แสดงว่ามีทั้งคดีที่แบบต้องเอาเงินคืนให้กับลุแบบเออแล้วก็มีทั้งคดีการลักขโมยด้วย
แบงค์ด้วย อะไรเงี้ย ใช่ครับ จนถึงวันนี้ก็ยังหาเงินได้ไม่ครบนะ
อืมๆๆ
แต่ก็มีคนที่ตั้งสังเกตว่าเฮ้ยที่ตำรวจบอกว่าสามารถนำเงินมาคืนได้ที่ตู้โทรศัพท์ตู้เนี่ย
อืม
มันเตรียมกันหรือเปล่าตำรวจแค่อยากสร้างความน่าเชื่อถือว่านี่ไงหาได้แล้วนะ
อืม ครับ
จริงๆมันคือการตบตาหรือเปล่าอะไรก็มีคนตั้งคำถามเหมือนกันเนาะ
อืม อือฮึ
ขณะที่ตัวบรูซเองครับอย่างที่หลังจากที่โดนจับไปเขาก็ถูกนำตัวขึ้นศาลครับแล้วก็ถูกตัดสินให้มีโทษจำคุกเป็นเวลา25ปี
อา
แต่จริงๆแล้วเนี่ยติดไปได้แค่10ปีเท่านั้นเอง
อืม
เหมือนโดนอภัยโทษออกมา
อาแล้วก็ปล่อยตัวออกมา
แล้วปล่อยตัวมา10ปีก็ออกจากเรือนจำได้แล้วครับ
ครับ
หลังจากเกิดเหตุนี้เนี่ย ทางอังกฤษก็ได้ระงับการขนส่งเงินผ่านรถไฟขบวนเนี่ยไปพักใหญ่เลย
อืม อืมสมควรแหละ <chuckles>
<laughs> เพื่อมาทบทวนกันใหม่ว่าอ่ะต้องปรับปรุงอะไรบ้าง
เออ มาจับเข่าคุยกันก่อนเฮ้ย
ว่าเฮ้ย
มึงยังไงนะเออ
คนน้อยไปไหม
<chuckles>
<laughs> ขณะเดียวกันน่ะมีการ ตรวจตราตรวจสอบผู้โดยสารมากขึ้น
ครับ
ว่าเฮ้ยคนที่เข้ามาในรถไฟเนี่ยมีประวัติที่ดีไม่ดีมีการกระจายกำลังตำรวจประจำสถานีรถไฟให้มากขึ้น
อืม
ดูว่าคนนี้ดูแบบมีพิรุธหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แสดงว่ามันก็มีโอกาสที่ไอ้การปล้นสะดมครั้งเนี้ยมันมีหนึ่งในโจรแฝงตัวมากับผู้โดยสารด้วยหรือเปล่าเออ
ใช่ใช่แล้วส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปก็แฝงตัวมาเป็นคนธรรมดาก็มีด้วยนะอะไรเงี้ยฮะ
เออ ครับ
อีกหนึ่งอย่างที่นำมาใช้คือว่ามีการกลับมาใส่ใจในการขนส่งมากขึ้น
ครับ
อย่างที่เราบอกมีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ควบคุมความปลอดภัยอ่ะ
อืม
ทั้งบนสถานีรถไฟเองรวมถึงตัวบนรถไฟเองก็ตามอ่ะ
อืม
ให้มากขึ้นกว่าเดิมอีก
ครับ
นอกจากนี้ครับในเชิงระบบการเงินแล้วเนี่ย มันมีการเปลี่ยนระบบการเงินแบบใหม่เว้ย
อืม
ไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกันแต่ว่า เปลี่ยนระบบการเงินเพื่อไม่ให้เงินที่อยู่ถูกขโมยไปใช้งานได้
อะฮะ
โค้ดนี้อ่ะ
อ๋อ
ตัวเลขประจำธนบัตรอ่ะใช้ไม่ได้ต่อไปแล้ว
อา
แบบเดิมอ่ะต้องใช้แบบใหม่เพราะฉะนั้นเงินที่หายไปก็ไม่มีมูลค่าต่อไปแล้ว
ครับ อา
อะไรอย่างนั้นเนาะ อย่างที่เราบอกไปครับว่าไอ้ระบบการเงินที่มันเปลี่ยนไปอ่ะมันถูกเปลี่ยนไปในปี1971
อืม ครับ
คือมีการเปลี่ยนแปลงระบบการเงินใหม่มาเป็นระบบใหม่ทำให้ธนบัตรที่เคยถูกขโมยไปอ่ะใช้ไม่ได้ต่อไปแล้วไม่สามารถไปซื้อขายแลกเปลี่ยนได้อีกครับ
อืม
ถึงแม้ว่ามันจะ ใช้ไม่ได้อ่ะแต่ก็ยังมีคนยังทวงหาอยู่นะว่าอย่างน้อยอ่ะก็ตามกลับมาให้หน่อยสิ
อา เออๆๆๆคือตอนนี้เหมือนค่ามันกลายเป็นศูนย์ไปเลยแล้วคนที่เสียประโยชน์อะจะทำยังไงให้มันได้กลับมา
ใช่ ใช่ใช่ก็ต้องแบบคิดอย่างนั้นด้วยนะครับ
เออ
ส่วนตัวรถไฟเองครับแล้วเขาจะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการติดตั้งสัญญาณเตือนภัยบนตู้ขนเงินบ้าง
เออ ครับ
แต่มันจะมีความผิดพลาดไปบ้างทำให้สัญญาณเตือนมันไม่ได้ดีพอหรือทำงานได้ไม่ดีเท่าไหร่สุดท้ายแล้ว
อืมๆอาจจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีด้วยมั้งในสมัยนั้น
ใช่ ใช่ แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยไอ้ระบบรักษาความปลอดภัยบนตู้ขนเงินเนี่ยเช่นสัญญาณเตือนภัยสัญญาณเรียกตำรวจต่างๆมันก็ถูก
อืม ครับ
ยกระดับขึ้นอย่างรวดเร็ว
ครับ
เพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุซ้ำรอยแบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ
ครับผม
ประมาณนี้ยศ
เออมันก็เป็นเรื่องที่ ทำให้เห็นถึงความสำคัญของการขนส่ง
ใช่
มากๆเนาะ
ใช่
คือไม่ใช่ว่าเราเล่าเรื่องการขนส่งโดยที่มีสปอนเซอร์เป็นไปรษณีย์ไทยแล้วเราจะเล่าแต่เรื่องดีๆ
อืม ใช่แต่ว่า เรื่องนี้มันก็พูดถึงปัญหาการขนส่งที่เกิดขึ้นแหละ
เออใช่มันคือการเล่าเรื่องที่อาจจะเป็นแบบแง่ลบของการขโมยแต่จริงๆมันทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการใส่ใจในการขนส่งมากแบบมากๆเลยว่า
ใช่ ใช่ ครับ
ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจหรือว่าแบบหละหลวมหรือว่ามีการแบบเตรียมตัวที่ไม่มากพอ
อืม อืม
มันอาจจะนำไปสู่ความเสียหายที่ไม่ใช่แค่จำนวนเงินแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง
อืม ใช่
มากขึ้นหลังจากนั้นเนาะ
รวมถึงความปลอดภัยของชีวิตคนที่เกี่ยวข้องกับอาชีพนั้นด้วยอะ
เออใช่เนี่ยเออใช่ๆเรื่องนี้ก็สำคัญเนาะคือเราอาจจะนึกถึงว่าสิ่งที่หายไปมันคือเงินเนาะแต่ว่าถ้าเรานึกถึงแบบสภาพจิตใจของคนที่
เนาะ อืม
อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นน่ะ
ครับ
หรือว่าคุณแจ็คเองที่เป็นคนขับอ่ะ
อืม
ที่เขาโดน hijack อ่ะโดนให้
<chuckles>
โดนให้แล้วก็โดนแจ็คไปอ่ะก็แบบน่าจะเครียดมากๆเนาะ
ครับ น่าจะแบบมีอาการเจ็บปวดอยู่บ้างแหละทางจิตใจเองร่างกายเองก็ด้วยครับ
เออ ใช่ๆ
แล้วก็ เราว่าเรื่องนี้ก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราเห็นถึงความสำคัญของการออกแบบการขนส่งให้มันปลอดภัยอะ
อา ครับ
บทเรียนในอดีตมันก็เป็นสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วอะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้จากบทเรียนอดีตมาปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่อะให้ดีขึ้นน่ะ
อืมๆ เออ เป็นเรื่องสำคัญ
ก็เป็นสำคัญเหมือนกันครับ
ครับผม
ประมาณนี้ครับ
โอเค งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะเป็นอีกตอนของ Mission Possible ที่ก็ให้เซนส์ของการขนส่งในอีกรูปแบบที่แตกต่างกันไปครับ
ครับ
เรายังคงเหลืออีก 2 ตอน
อืม
ที่ เท่าที่ผมจำสคริปต์ได้นะ ก็จะมีความต่างจาก 6 ตอนที่ผ่านมานี้อย่างมากแน่นอน
ครับ
ครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะว่า Mission Possible 2 ตอนต่อไปเนี้ยเราจะเอาเรื่องอะไรมาเล่ากันอีกนะครับ
ได้เลยครับ
ก็ย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่ารายการ Mission Possible เนี่ยก็เป็นรายการที่ Untitled Case ไป collab หรือว่าไปจับมือกับ Thailand Post หรือว่าไปรษณีย์ไทยนะครับ
ครับ
ก็สามารถพบกันได้ทุกวันจันทร์และก็วันพุธในทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะครับวันนี้ผมสองคนลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ